สวัสดีในวันทำงานวันสุดท้ายของคุณผู้ชมส่วนใหญ่นะครับที่บางคนก็ยังทำงานอยู่ที่บ้านบางส่วนก็เริ่มกลับมาทำงานตามปกติกันแล้วซึ่งข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ของเราวันนี้มาเจอกันในเวลาที่น้อยไปหน่อยเนื่องจากมีการถ่ายทอดสดรายงานผลการดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันอีดิลฟิตรีฮิจเราะห์ศักราช 1441 ณ มัสยิดกลางอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแต่เราก็มีข่าวสารต่างๆที่ชมแล้วผ่อนคลายมีความสุขมาฝากกันรวมถึงเรื่องราวต่างๆในแวดวงภาพยนตร์กันด้วยกับช่วงหนังใหม่สุดสัปดาห์ครับ เริ่มที่ข่าวแรกของเรากันกับพิธีเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัวกับพิธียกธงมนตราสัญลักษณ์แห่งความโชคดีจากประเทศภูฏานจำนวน 9 ต้นที่สวนนงนุชพัทยาแชมป์สวนโลก 6 สมัยซ้อนครับ
จัดพิธีอัญเชิญธงมนตราสัญลักษณ์แห่งความโชคดีจำนวน 9 ผืนที่มีความหมายเสมือนม้าสายลมเสริมสร้างกำลังใจอีกทั้งยังนำพาความหวังมาให้ผู้ที่ศรัทธาโดยมุมธงทั้ง 4 มุมประกอบด้วยเกียรติทั้ง 4 อันได้แก่ครุฑที่เปรียบกับความรู้มังกรแห่งความมีเมตตาสิงโตหิมะที่หมายถึงความกล้าและเสือที่สื่อถึงความเชื่อมั่นซึ่งได้รับมอบมาจากประเทศภูฏานขึ้นสู่ยอดเสาและประดับไว้ณศาลาเทวดาซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อสุขใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพกราบไหว้ของชาวพุทธพร้อมเสริมสิริมงคลให้กับสวนพฤกษศาสตร์เขตร้อนที่สวยงามติดอันดับ1 ใน 10 ของโลกอย่างสวนนงนุชพัทยาเพื่อเตรียมต้อนรับประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ได้ไปกราบไหว้บูชาในวันที่ 30 พฤษภาคมสิ้นเดือนนี้ที่จะมีการเปิดสวนให้ได้เข้าชมกันอีกครั้งหลังประกาศปิดตามมาตรการการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2563 โดยได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการเป็น New Normal New นงนุช Garden ด้วยการจัดโชว์ต้นไม้ใหม่หมดทั้งสวนและจัดทำอุโมงค์ฆ่าเชื้อทางเข้าใหม่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวสอดรับ 11 มาตรการการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของสบคและรัฐบาลซึ่งนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้นำคณะผู้บริหารเข้าร่วมพิธีโดยมีพระครูทัศนียคุณากรเจ้าคณะอำเภอสัตหีบเจ้าอาวาสวัดสัตหีบและพระครูเกษมกิติโสพลเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตไปประกอบพิธีเจิมธงมนตราสวดชัยมงคลคาถาเพื่อแสดงถึงความสำเร็จชัยชนะและความมั่งคั่งมั่งมี พร้อมกันนี้ยังได้ประกาศข่าวดีเปิดโอกาสให้ชาวชลบุรีเข้าชมสวนนงนุชฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพื่อสนับสนุนโครงการไทยเที่ยวไทยและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ค่ะ
เปลี่ยนไปที่ความบันเทิงจากฝั่งเกาหลีเอาใจเหล่า K-POP โดยเฉพาะครับและแนวเพลงฮิปฮอปอย่างมหกรรมความสนุกสุดมันบนโลกออนไลน์ครั้งใหม่สุดยิ่งใหญ่ที่จะถ่ายทอดสดทั่วโลกเลยผ่านแอปพลิเคชันยอดฮิตอย่าง TikTok ครับ
ขยันผุดมหกรรมความสนุกความมันบนโลกออนไลน์เอาใจคนรุ่นใหม่ในยุค 4.0 ยุคที่โซเชียลมีเดียมีบทบาทสำคัญและกลายเป็นสิ่งจำเป็นจนขาดไม่ได้ ยิ่งในช่วงนี้ที่รณรงค์ให้ทุกคนเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยแล้ว ยิ่งกลายเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเสพความสุขความบันเทิงได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะอย่างล่าสุดแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมแบบสุดๆ ช่วงนี้ TikTok ก็เตรียมเขาดาวคอนเสิร์ตออนไลน์ TikTok Stage Live from Seoul และ TikTok Stage with Hip Hop Playa ในโครงการ Smile with TikTok ซึ่งจะ
TikTok announced some exciting news for fans who are stuck at home due to the global COVID-19 pandemic.
ถ่ายทอดสดทั่วโลก ผ่านแอปพลิเคชัน ดัง กล่าวในบัญชี @tiktok_stage เพื่อส่งกำลัง
On May 25th, the video sharing app TikTok will hold an online concert called TikTok Stage, Live from Seoul.
ใจและช่วยเหลือผู้ที่ ได้รับผล กระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และนำเงินที่ได้จาก การบริจาคใน คอนเสิร์ตครั้งนี้
For the first time, TikTok will attempt an online concert.
มอบให้ กับองค์กร Community Chest ของ เกาหลีใต้ อีกด้วย
It will be the first vertical live concert from Korea.
โดยคอนเสิร์ตแรก TikTok Stage Live from Seoul ในวันที่
Fans from all over the world will be able to watch and make donations to a worthy cause.
15 พฤษภาคม นี้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาใน เกาหลีใต้
The lineup includes following artists.
ก็จะมีศิลปิน K-POP เข้าร่วมมากมาย ทั้ง A-Pink อักมิวหรือสองพี่น้องอักโดมิวสิเชียน Oh My Girl Monsta X iKON KARD คังเดเนียล CIX และ Gravity ต่อเนื่องด้วยคอนเสิร์ตสำหรับสาวกฮิปฮอป TikTok Stage with Hip Hop Playa ในวันที่ 17 พฤษภาคมเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาในประเทศเกาหลีใต้ กับศิลปินฮิปฮอปเกาหลีชื่อดังหลายชีวิต ไม่ว่าจะเป็นไอคอนบ๊อบบี้ ชิโคแห่งบ็อกบี เอพัคไฮ เจปาร์ค แฮช คัช เจซี่ ดีน กิริบอย PH1 ซูเปอร์บี ซิกเค มิโซ อีเซน ชางโม Uneducated Kid Trapper Already และอีกเพียบค่ะ
มาถึงช่วงที่ถูกใจคอหนังทั้งหลายกันแล้วครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้กับช่วงหนังใหม่สุดสัปดาห์ตอนนี้ Mr. Movie ของเราก็เตรียมภาพยนตร์ที่น่าสนใจมาฝากกันแล้ว สวัสดีคุณนัทด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณอิดสวัสดีครับคุณผู้ชม ตามที่สัญญากันไว้ในสัปดาห์ที่แล้วเลยครับ ว่าจะนำภาพยนตร์ 5 อันดับสุดท้ายของภาพยนตร์ทำเงินสูงสุด 20 อันดับของโลกมาให้ได้ชมกัน สัปดาห์นี้ไม่เบี้ยวแล้วละครับ
มาแน่นอนนะครับดีเลยผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยรอกันแล้วว่าในแต่ละอันดับเนี่ยจะมีเรื่องอะไรกันบ้างครับ
งั้นไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลยนะครับ กับอันดับที่ 5 ภาพยนตร์แนวซูเปอร์ฮีโร่ Avenger Infinity War หรือ Avenger มหาสงครามล้างจักรวาลครับ
ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ลำดับที่ 19 ในจักรวาลภาพยนตร์มาเวล ผลงานการกำกับของสองพี่น้องรุสโซ แอนโทนีและโจ เรื่องราวต่อเนื่องจาก The Avenger และ Avenger มหาศึกอัลตรอนถล่มโลก โดยในภาคนี้เหล่า Avenger ต้องผนึกกำลังกับทีม Guardian of the Galaxy เพื่อเผชิญหน้ากับธานอส ผู้พยายามรวบรวม Infinity Stone เพื่อล้างบางครึ่งของจักรวาล ออกฉายให้ได้ชมกันเมื่อปี 2018 ทำรายได้ไปถึง 2,048 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ และในอันดับที่ 4 ภาพยนตร์อเมริกาแนวมหากาพย์สงครามอวกาศ Star Wars The Force Awakens หรือ Star Wars อุบัติการณ์แห่งพลังของบริษัทลูคัสฟิล์ม ภาพยนตร์ภาคแรกของหนังไตรภาคหลังจาก The Walt Disney Company ซื้อลูคัสฟิล์มไปในปี 2012 กับเรื่องราว 30 ปีให้หลังจากการทำลายดาวมรณะดวงที่ 2 ลุคสกายวอล์กเกอร์เจไดคนสุดท้ายหายตัวไป ปฐมภาคีเติบโตขึ้นจากจักรวรรดิแกแล็กติกที่ล่มสลาย และมุ่งกำจัดลุคและสาธารณรัฐออกฉายให้ได้ชมกันเมื่อปี 2015 ทำรายได้ไปถึง 2,068 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ
สองเรื่องเริ่มมานี่น่าดูทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ ติดอันดับ top 5 ภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดอันดับของโลกแล้วก็ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ ใน 2 เรื่องนี้มีเรื่องไหนคุณอิดชอบเป็นพิเศษไหมครับ
ถ้าเรื่องที่อยู่ในใจเลยนะครับต้องยกให้ Star Wars ครับนี่ติดตามมาอย่างยาวนานแล้วคุณนัทมีไหมครับ
มีครับ ผมเป็นแฟนแนวภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้ว ก็ต้อง Avenger Infinity War เลยครับ
ก็แตกต่างกันเลยนะครับแต่เราไปต่อกันเลยดีกว่ากับ3อันดับสุดท้ายภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดของโลกดีกว่าครับคุณนัท
ได้เลยครับ ซึ่งในอันดับที่ 3 นี้ก็เป็นภาพยนตร์อมตะมหากาพย์ความรักและภัยพิบัติอย่างไททานิกครับ
ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ในตำนานอิงจากเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ เหตุการณ์เรือ RMS Titanic ล่มของผู้กำกับชื่อดังเจมส์คาเมรอน ที่ได้กำกับเขียนบทอำนวยการสร้างและตัดต่อด้วยตัวเอง ผลงานสร้างชื่อของนักแสดงนำลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ และเคสวิลเลส ออกฉายให้ได้ชมกันเมื่อปี 1997 ทำรายได้ไปถึง 2,194 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐของแชมป์อันดับหนึ่งมานานถึง 12 ปีก่อนที่อวตารจะแซงหน้าไป แถมยังได้รับรางวัลใหญ่ๆของโลกอย่างรางวัลออสการ์ถึง 11 สาขา ซึ่งในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไม่เคยมีภาพยนตร์เรื่องใดได้รางวัลออสการ์มากกว่า 11 สาขาครับ กับภาพยนตร์แนวไซไฟ อวตาร ของผู้กำกับคนเก่งเจมส์คาเมรอน ที่ทั้งกำกับเขียนบทอำนวยการสร้างและร่วมตัดต่อด้วยตัวเองเช่นเคย เข้าฉายให้ได้ชมกันเมื่อปี 2009 ทำเงินไปถึง 2,790 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อยู่ในอันดับที่ 2 ครับ และแชมป์อันดับหนึ่งของภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดของโลกได้แก่ Avenger Endgame หรือ Avenger เผด็จศึก ภาพยนตร์แนวซูเปอร์ฮีโร่ลำดับที่ 22 ของจักรวาลภาพยนตร์มาเวล และเป็นภาพยนตร์ลำดับรองสุดท้ายของเฟส 3 บทสรุปสุดท้ายหลังธานอสใช้งานถุงมือ Infinity สำเร็จสลายสิ่งมีชีวิตครึ่งจักรวาล สมาชิกในทีม Avenger วางแผนขโมยมณี Infinity คืนจากธานอสเพื่อใช้หินนั้นย้อนการกระทำของเขาออกฉายเมื่อปี 2019 กวาดรายได้ไปสูงถึง 2,797 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณอิฐคุณผู้ชมตรงกันตามที่คิดไว้บ้างหรือเปล่าครับ
แต่ละเรื่องนะครับยิ่งใหญ่ฟอร์มยักษ์ด้วยครับสมแล้วนะครับที่ได้รับการจัดอันดับจริงๆครับ
เห็นด้วยเลยครับส่วนในสัปดาห์หน้านั้นผมจะนำภาพยนตร์เรื่องอะไรแนวไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
รอติดตามเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เวลาของรายการข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ของเราก็หมดลงอีกแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเลยครับวันนี้เราสองคนขอลาไปพร้อมกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ